คักหลายคักหลาย คักหลาย
เมื่อยแฮง กองขี้งัวเปียกๆใหม่ๆ มารอลุ้นนำกันว่าสิมี
โอ้ เต็มเลย
นี่ไง
เต็มเลย
โอ้
นี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แล้วใครจะจับ
จับได้นะ
เห็นบ่พี่น้อง นี่ มันกินได้นะคะทุกคน
ใส่ไข่มดแดงกับเบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเลย
โอ้ จ้าเลยดิได้ ไม่อย่างลูกติดฮะ โอ้ ก็พอดีมันเย็นได้เสื้อแม่กะ
สบายด
สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้น้องโตเกียวกามาป่ากับหน่วงน้อยพี่น้องเอ้ยสิพากันมาขุดแมงจุดจี้ไปใส่แกงหน่อไม้ก็คือหน่อไม้เฮานะหาแล้วต้มใส่หม้อไว้แล้วเรียบร้อยพี่น้องเฮาก็มาหาวัตถุดิบเพิ่มเติมเพื่อที่ใส่แกงเฮาให้อร่อยแบบธรรมชาติเนาะพี่น้อง
ี
นั่นก็คือสิมาขุดแมงจุดจี้ตัวใหญ่ๆอยู่ป่าพี่น้องเอ้ยกะบ่ฮู้ว่าสิใหญ่ประมาณใดเนาะกลับไปเบิ่งไปส้มนำกันพี่น้อง
เห็นแล้ว แต่ว่ามีคนหนึ่งเมื่อยกับหมู่เลย
อู้งานเหรอ อู้งานเหรอ ตื่นตื่นตื่น ตื่นมีเรื่องแล้ว
ให้เบิ่งท่าคนนอนดูเต็ม
โซนเอ้ยโซน ไปขุดแมงจุจี้วันนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็โบนะคะ วันนี้มาป่ากับโซนกับโบพี่น้องแล้วก็หนุ่งน้อยเนาะส่วนมารวยกับหมูซับกับอัน อย่างก็มีตังและอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย ไป คักหลายคักหลาย นอนเว้นคักหลาย
เมื่อยแฮง
คักหลาย
เมื่อยแฮง
เจอแล้วพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน ว่าจะตัวใหญ่ไหม โอ้แห้งแท้
สิได้ไปใส่แกงหน่อไม้อยู่บ่เนาะ
น่าจะหูเลิก
แห้งแล้งเนาะนี่ สวนอ้อยเพิ่น ไข่ขี้ควาย ขี้งัว ไข่นี้เนาะพี่น้อง แต่ถ้าเป็น ไข่ขี้งัวใหม่ๆอ่ะเพิ่นเจาะใหม่ๆเพิ่นจีอยู่บ่เลิกเนาะ คืออันนี้เพิ่นลงเลิกแล้ว แต่ก็ดินแห้งๆ กองขี้งัวเปียกๆใหม่ๆมารอลุ้นนำกันว่าสิมี
โอ้เต็มเลย
นี่ไง โอ
เต็มเลย
้
นี่
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
แล้วใครจะจับ
จับได้นะ
เห็นบ่พี่น้อง นี่ มันกินได้นะคะทุกคน เขาอยากรู้ว่า หนุ่มไทยก็กินคือกันบ่พี่น้อง นี่สาวลาวกินได้แมงจุจี จุจีขี้ควายพี่น้องเอ้ย นี่ อู้เขาต้องหาตัวเปียกๆแบบนี้เลยพี่น้อง ถึงจะอยู่เนาะ น้อยจับเอา โตยังบ่ใหญ่ไปไดเนาะพี่น้อง ตัวนี้ มาบัดนี้พี่น้องเขาสิมาลงมือแกงหน่อไม้เขาเลยเนาะนี่น้ำยานางกะเขียวเขียวค่ะขนาดนี่ ลงไป อันนี้ไข่มดแดงพี่น้อง ยังบ่ได้ให้เบิ่งเห็ดเฟืองเลย เห็ดเฟือง นี่ กับไข่มดแดงพี่น้องนี่ ไข่มดแดงเห็ดเฟืองอู้ทำอิฐว่าสิใส่ส้มนี่ส้มจะมักหมดก็พอแล้วเนาะ จะมดแดงก็พอแล้วนี่เห็ดเฟืองเฮาพี่น้องผ่าครึ่งก็คือหลายเนาะอันครึ่งโลแล้วนี่พี่น้อง เห็ดเฟืองเฮาก็หดน้ำอยู่พี่น้อง เป็นใหญ่นิดเดียวยัง บ่มีวี่แววว่าจะได้กินดอกหรือบ่เนาะ แล้วจังมาอัปเดตให้เบิ่งอีก ใส่ข้าวเบือลงไป นี่ ข้าวเบือเขียวคักขนาดเลย ใส่แป้งนัวพี่น้อง ใส่ปลาแดกลงไปพี่น้องนี่แล้วก็ใส่ปลาแดกกวดหน่อยหนึ่ง เฮาบ่อยากใส่ปลาแดกอันนี้หลายมันกลิ่นแห้งเนาะมันหอมนะพี่น้องเอ้ย เรียบร้อย เอาเห็ดเฟืองลงไปเลยพี่น้องนี่ เห็ดเฟืองจุกๆแมงจุจีเฮานะพี่น้องมันได้หน่อยเฮาก็เลยว่าปล่อยเพิ่นซะเนาะบ่ใส่ซะ ถ้าว่าได้หลายเฮาก็สิใส่อยู่ดอกพี่น้อง ลงไป เรียบร้อย รอหม้อฟดแล้วก็เฮาก็ปรุงต่อเนาะพี่น้องใส่ ไข่มดแดงใส่ผักอีตู่ อันนี้ใส่ผักอีตู่ลงไปพี่น้องแล้วก็ใส่ไข่มดแดง ไข่มดแดงพี่น้องนี่ส้มๆเนาะ แซ่บแบบนี้พี่น้องเลยมีไข่ส้มมันพร้อม บ่ต้องใส่ส้มติ้วเลย คนสักนิดนึงป้าเป็นแต่แซ่บขนาดเลยพี่น้อง ป๊าดเห็นแล้วหิวข้าวเลย
ตอนนี้น้ำตาไหล โมเมนต์ซึ้งอย่างไรควันเข้าตา
ควันไฟ พี่น้อง FC เพิ่นว่าทำไมหนุ่มลาวที่ปะแป้งน้องโตเกียวรุนแรงจังเลยเนาะเพิ่นว่า แม่นพี่น้องเอ้ยน้องโตเกียวจนย้าน เนาะเพิ่นปะแป้งจนมื้อสงกรานต์นะแบบ คือแบบเพิ่นก็คืออาจจะบ่ได้ตั้งใจแต่แบบคล้ายๆว่าฟ้าวหั้นนะพี่น้องฟ้าวปะแป้งหั้นนะแบบ ย้านเราบ่ให้ปะบ่หรือจั่งใดหั้นนะ น้องโตเกียวว่าสิบ่ให้เพิ่นปะเลยได้แต่ก็แบบว่าเขาเจ้าว่า อยากให้เปิดประตูมาให้ปะแป้งแหน่หั้นนะเพิ่นว่า เห็นแบบว่าเป็นตาแพงน่ารักอิหยังประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าอ้าวว่ะให้เพิ่นปะซะ แต่ก็มีคนขอหอมแก้มนำดีแต่บ่แม่นผู้ชายเนาะพี่น้องเป็นผู้หญิงก็เลยอ้ายเพิ่นหอมว่ะ
สาวนาง สาวนางเห็นเต็กแล้ววะเบิดสภาพเลยเขาปาแป้ง
<laughs> สาวนางก็โหน่งน้อยหั้นนะพี่น้องโดนเต็มๆเลยเราบ่ได้เอาถังน้ำไปเนาะ เราคิดบ่คิดเลยว่าเพิ่นสิรดน้ำหลายเนาะ ปีหน้าพี่น้องเอ้ยพ้อกันสิเอาถังน้ำใส่หลังรถให้น้องน้อยส่วนหมู่หลายๆคนจักหน่อยเนาะ ขึ้นหลังรถเลยปีนี้แบบ บ่ค่อยได้นัดกันเนี่ยพี่น้องกับหมู่เนาะไปแบบ บ่ได้ตั้งตัวทำอิฐน่ะ สาวนางเพิ่นก็บ่ได้ว่าสิมาลาวหั้นนะบัดนี้แหละ อันย่าเพิ่นเสียเพิ่นก็เลยอันได้มาบ้านเนาะทำอิฐเพิ่นว่าจะบ่ได้กลับบ้านแล้วหั้นนะ บางคนก็ไปเฮ็ดงานบ่ได้กลับพี่น้องบางคนก็กลับ แต่ว่า เพิ่นเว้าอิหยังก็ หนุ่มไทยกับหนุ่มลาวคนหนุ่มไหนที่ว่าปะแป้งอ่อนโยนบ่หนู <laughs> คือหนุ่มไทยเพิ่นจะให้เกียรติหลายกว่าเนาะพี่น้องแต่ก็มีอยู่บางคนที่ว่าเพิ่นปะแฮงก็มีคือกันเนาะอยู่ไทยตอนนั้นเนาะคล้ายๆว่าฟ้าวหั้นแหละพี่น้องเพิ่
ปะจนเข้าปาก
นอาจจะบ่ได้ตั้งใจเนาะเต็มบ่เลยหน้าผากเลย <laughs> เข้าปากพร้อม เพิ่นอาจจะบ่ได้ตั้งใจดอกพี่น้อง แต่แซ่บ ป๊าดพี่น้องเป็นอะไรหน้าตานี่ เฮาก็สิตักไปสู่แม่เพิ่นกินเลยเนาะ นี่อู้ ป๊าดสดน้ำคักคักแท้นี่พี่น้อง ข้าวเบื่อเขียวๆหอมๆเลย ใส่ไข่มดแดงก็เบิดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็จะก่อเอาเองเนาะ สดๆหน่อไม้สดๆอร่อย
ไข่เป็นไข่ เห็ดเป็นเห็ด
พอไหม
สบายดี มาสิกินข้าวกับแกงหน่อไม้โตเกียวเฮ็ดสุกิน
มาเด้อพี่น้องเด้อเป็นตาแซ่บขนาดเลยเดี๋ยวให้แม่วาเพิ่นลองชิม
แกงใส่เห็ดเฟืองบ่น้อย
ใส่เห็ดเฟือง
เบิ่งมาซีมมาก่อนเด้อ
นี่ เห็ดเฟืองมีประโยชน์
เราใช้ช้อนกลางนะคะทุกคน
โอ้ แซ่บก็แซ่บแซ่บหลายอะไรได้บ่ได้แซ่บหน่อยได้พี่น้องเอ้ย
แม่เอาช้อนกลางนี่ตักใส่จานเนาะ
อืม แซ่บหลาย บ่แซ่บหน่อยแซ่บหลาย
แล้วก็เพิ่นนะมักกินไข่มดแดงสดเฮาก็แบ่งให้เพิ่นได้พี่น้อง แล้วก็ใส่แกงนำแบ่งให้เพิ่นนำ พี่น้องมาดูอะไรเนี่ย มักหม่อนน้องโตเกียวเก็บเอาไว้กินพี่น้องหวานแซ่บแล้วไหมเนาะ
เออ
มักเมา
ส้มๆหวานๆแซ่บๆเหมาๆนี่ค่ะ
คือกับตัวบักหม่อนเลย หอมหวานแซ่บพี่น้องแบบ กินหลายกับบ่ได้เจ็บหัวบ่ได้วินหัวได้แถมมีประโยชน์พี่น้องหน่วยใหญ่ซ้ำมากอันราสเบอร์รี่ต่างประเทศเลยบนนี้ อร่อย
โอ้เจ้าเลยดิได้
<laughs>
ไม่อย่างลูกติดค่ะโอ้
เสือขาด
ก็พอดีมันเย็นได้เสื้อแม่กะ
ให้มันเป็นฟองเย็นพี่น้อง
มันเย็นลมเข้านะฮะแต่ย่ามัน
แฟชั่นพี่น้องแฟชั่นหน้าฮ้อน พี่น้องวิตามินซีหลายอะไรนี่เก็บมาใส่ตู้เย็นไว้แห้งแซ่บเย็นๆกินตอนเช้าวิตามินซี ไม่ว่ากันย่างอยู่บ่จากบ่เช้าพี่น้องย่างกินข้าวผู้เฒ่า
เอา นอค่า
เดี๋ยวนี้
นอค่าสองหนองดอก
เบิ้งสดแกงหน่อไม้ก่อนพี่น้องมาเด้อมากินข้าวเที่ยงนำกัน แซ่บๆ
มาเด้อพี่น้อง FC ไทย FC ลาว FC ต่างประเทศมากินแกงหน่อไม้โตเกียวแกงใส่ไข่มดแดงแกงใส่เห็ดเฟือง แม่นบอก
แม่น
เออโอ้แซ่บ แม่พันมักจับไข่มดแดงสดแบบนี้แม่ค่ะ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือเนาะพี่น้อง พอดีเลยไหมเนาะ
อืมพอดี
ป้าคล้ายๆแกงเห็ดละโงกเลยนะแม่
อืม
ใส่เห็ดเฟืองผัดคล้ายๆกันตระกูลเดียวกันเนาะเป็นไข่
แล้วกับบ่จางแล้วกับบ่เค็มเนาะดีปั๊บเลย
อย่ากินเค็มหลายมันไม่ดี อร่อย มักแต่น้ำยานางเขียวเลยเฮาแซ่บ อร่อย แม่ไปบ่เที่ยวสงกรานต์อยู่ไทยปีหน้า
ฮอตก่อนอย่างเว้า <laughs>
<laughs> เฮ็ดพาสปอร์ตให้แม่กันเนาะพี่น้อง แม่เพิ่นก็ยังบ่สบายแม่เป็นแนวใดช่วงนี้กินข้าวบ่แซ่บ
แต่ว่าสิคล้ายๆเนี่ย
อาการคนเฒ่าเนาะกินข้าวบ่แซ่บขนาดเฮายังกินข้าวบ่แซ่บพี่น้องช่วงนี้นะ
อืม
รู้สึกว่าบ่ค่อยหิวปานใดเนาะ แปลว่าอากาศมันร้อนแปรปรวนหั้นนะอากาศแปรปรวนอากาศร้อนแรงนะแม่เนาะเฮ็ดให้เราแบบ บ่อยากข้าวอยากน้ำปานใด
แม่เพิ่น
กินแต่น้ำ
มีโรคประจำตัวนะสมมุติ มันฮ้อนหั่นนะ มันฮ้อนวุดขึ้นคือคล้ายๆแตกออกเปียกเบิด
เหงื่อพดออกบาดเดียวเพิ่นเว้า
พัดลมวีบ่ทันก็สิเป็นอันเอิ้นรถ
เอาวีค่ะพกไปนำนี่วีแบบนี้แม่
อืม
ไปลิ่นไปหยังเอาไปรถนี่วีนี่ ยาดมก็เอาไปน้ำก็เอาไป
น้ำมันติดตลอดเลยน้ำ
พายกระถงไปวีนี่ใส่ถุงไป
จิบเท่าละน้อยละน้อยน้ำเย็น
ขนาดเฮายังกินข้าวบ่แซ่บแล้วพี่น้องเสริมรับผู้เฒ่าเนาะ หากะไข่เนาะแม่เนาะ
อืมใครเนี่ยกิน พอกินได้พอกินลงนะ
ตอน เพิ่นกินหยังบ่ได้นะกินแต่โยเกิร์ตพี่น้องเฮาอันลูกเขยเพิ่นซื้อให้โยเกิร์ตค่ะตอนเฮาไปไทยกินนี่แหละ
วานนี้ไปซักยาเข็มนั่ง
ซักยาวิตามินอยู่ห้องหมอนี่แหละพี่น้อง ไปเองเด้ บ่ให้ลูกพาไปอีก
พอไปได้อยู่แต่ไปเอง
ถามเพิ่นว่าแม่ว่าไปบ่ไปกวดอันสุขภาพอยู่อันท่าพนมบ่พี่น้อง เป็นจั่งใดแม่
อย่าพูดคำว่าหมอออกมา
<laughs> บ่อยากไปแล้วแม่ฮะ
เพิ่นบ่อยากไป หนึ่งอากาศมันร้อนสองก็คืออันบันไดอยู่ด้านมันสั่นแรงพี่น้องเพื่อย่างขึ้นน่ะหอบแล้ว
แม่ก็สิพอแห้งแล้วแม่เมื่อยขึ้นนะ
เพิ่นเมื่อย อากาศร้อนเนาะ
แม่เศร้าแล้ว
อืม
ถ้าว่าอากาศหนาวนี่ <laughs> เพิ่นสิไปอยู่เพิ่นว่า ยังเป็นลมอยู่หั่น
แม่ไปบ่หาหมอวะแม่เศร้าแล้ว
แม่ไข้แล้วอะ
คันบ่แต่แท้บ่ได้ไปได้แม่ได้คันยังหูเมื่ออยู่
คันบ่ตั๋วอะไรบ่ได้ไปดอก
ไปแล้วมีแต่โตเกียวตัวได้ไปแล้วเนี่ย
ตั๋วปานเด็กน้อยเด้พี่น้องเว้ย
ตัวนั้นตัวนี่
ตั๋วพาไปโรงหมอแหละ
ตัวพาไปห้องหมอแล้วลูกโตเกียวตัวแล้วก็มาได้แม่เอ้ยรถได้ลุกมาคาลุกเลยลงเงินบ่ได้แล้ว
ตั๋วว่า จ่ายเงินค่ารถเขาเจ้าแล้วพี่น้องบ่ไปบ่ได้ได้แม่เอ้ยเอาคืนบ่ได้เด้เขาบ่คืนให้เงินค่ะ แม่เป็นคนเสียดายเงินเนาะพี่น้อง
มาไป มาเอาอยู่ห้องหมออยู่เชโนกับโตเกียวว่าจ่ายเงินอะไรแม่เอ้ย มาได้
ไปแหละเพิ่นก็ได้จ่ายเงินเอาคืนบ่ได้ว่ะ
เอามาหลายคนว่ามาหน่อยพอ